สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ Dcon Prime รัตนทิเบศร์นะครับผมโครงการนี้จะอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า MRT ไซม้าเลยนะครับผม ห้องเราเนี่ยจะเป็นห้องมุมฝั่งด้านในก็คือผนังฝั่งหัวเตียงเราเนี่ยจะไม่ได้ชนกับห้องใครเลยครับผม แล้วก็ตัวการเข้าห้องเนี่ยจะเป็นระบบ digital lock นะครับก็คือเป็นการกดรหัสหรือว่าใช้การ์ดแตะนั่นเอง ห้องนี้อยู่ชั้น 12A ขนาดห้อง 27 ตารางเมตร เป็น type 1ห้องนอน เข้ามาจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นนะครับผมก็จะมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ ตามนี้เลยก็คือมีโซฟาโต๊ะอเนกประสงค์ แล้วก็ มีทีวีนะครับพร้อมกับตัว built-in ชั้นวางทีวี แล้วก็ชั้นวางรองเท้า built-in ตามนี้ ห้องนั่งเล่นจะมีแอร์1เครื่องนะครับผมแล้วก็จะมีตัวกระจกฉากกั้นแยกโซนครัวแบบชัดเจนเลย ในครัวเนี่ยก็จะมี ตู้เย็นนะครับไซส์2ประตูตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เลย แล้วก็ไมโครเวฟพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ชั้นวางของนะครับ built-in ที่ทางโครงการให้มา โต๊ะทานข้าว พร้อมกับเก้าอี้ 2 ตัวอย่างดีเลย สวยมากๆ แล้วก็ตรงระเบียงเนี่ยก็จะเป็น เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับไซส์ใหญ่มากๆ แล้วก็วิวด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวหมู่บ้านจัดสรรหลังโครงการพร้อมกับเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของห้องนอนเนี่ยห้องนอนจะเป็นประตูแบบประตูปิดทึบเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบบานสไลด์ แล้วก็ในห้องนอนเนี่ยจะมี ที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์5ฟุตนะครับ ที่นอนนุ่มมากๆ มีแอร์1เครื่องในห้องนอน แล้วก็ในส่วนของฝั่งทางข้างๆที่นอนเนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าอันนี้ built-in มาจากโครงการเลยแบบ2บานเปิด แล้วก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้ง built-in ให้มาด้วยนะครับผมไฮไลท์ของห้องนี้ก็จะคือโต๊ะทำงานที่ เป็นวิวที่สวยมากๆ อันนี้เป็นวิวโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็วิวด้านหลังเราเนี่ยห้องอาจจะไม่โดนแดดตลอดวัน ถ้าเรามองไปทางฝั่งขวามือนะครับ อันนั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา วิวนี้ค่อนข้างสวยเลย มันจะโปร่งโล่งสบายมากๆ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่ทางโครงการให้มาเลยครับผมก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับผม คอนโด Dcon Prime รัตนทิเบศร์นะครับ ชั้น 12A ขนาดห้อง 27 ตารางเมตร เป็น type 1ห้องนอน ปล่อยเช่าเดือนละ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ คอนโดนี้ติดรถไฟฟ้า MRT ไซม้าแล้วก็ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ หรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม